วันนี้เราจะไปขายปริศนากัน โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมเช่นเดิมกับสีกายครับผม วันนี้กับการ Anime Reaction เรื่อง Occultic Nine นะครับผมกับตอนที่ 7 แล้วกับตอนที่แล้วที่เราสุดปวดหัวแล้วก็ได้ยอดวิวมาก ได้วิวโคตรเยอะเลย 400 กว่า เยอะได้ไงเนี่ย ก็วันนี้กับตอนที่ 7 ครับผมก็มาตอนที่แล้ว ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครใหม่ตอนนี้ผมดูแล้วผมตรวจสอบแล้วคือตัวละครใหม่ ครับผมของค่ายเอเซแฟนซับครับผมค่ายโปรดเราเลยฮะ ที่ผมเจอเอเคก่อนเพราะว่ามันทำซับก่อน นะครับผมไม่เสียเวลาดูกันเลยครับผมขอไปที่ทำช้าประการเดิมฮะถ้าเสียงไม่ตรงคลิปขออภัยดีเลยประมาณนิดนึงครับผมถ้ากองผ่าเบอร์ก็ขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะมา โอเคครับ จริงๆผมต้องการใส่แว่นแล้วว่ะ นะฮะจาก216ที่โพสต์สถานะไอชนว่าชีคาระโอเคครับ อ๋อเปิดชื่อเพิ่มเติมอีก45รายแล้วผม อะไรสกัดจัง เขาเธอที่คอย คนคือ ดิฉันมารับหน้าที่สืบสวนเหตุการณ์คารุโจแทนเจ้าหน้าที่มิเลสกะ คาสกิอาสุนะค่ะ อาสุนะนะผมอ่ะ ครับเพิ่มเติมตัวละครใหม่ครับผม มาครับผมอาเขาตีนาย อ่ะเขาถีได้เปล่าวะถ้าผมอ่านถูกนะ เรื่องที่ปวดกระบาลมากที่สุดในซีซั่นนี้นะฮะ <laughs> จำไว้นะครับเรื่องนี้ปวดกระบาลมากอะ ขอแนะนำให้ดูนะขอแนะนำให้ดูนะผมแนะนำ 5PB นะผม รู้นะครับว่าทำเรื่องอะไร <laughs> สไตล์เกตเลยครับ คอสปาร์ตี้ครับผม Future Soul นะ OVA แล้วก็เกมนะครับผมเกมคอสปาร์ตี้ที่สุดโด่งดังนะครับผม ถึงแม้จะปิดตำนานแล้วก็มาภาค2แล้วแหละแต่ภาค2ไม่ใช่ 5PB ทำนะ เกต แล้ว โอเค ก็คือแต่ก็คือนาริวาไซซิโทได้อาเจกะไก ตอนนี้ดำเนินมาถึงครึ่งเรื่องแล้วนะครับผมตอนที่7ครึ่งเรื่องแล้วนะครึ่งเรื่องแล้วนะเริ่มมาไวแล้วครับผมกำลังยูตะครับผมให้กันผมตายแล้วไงเหรอ ไม่ถ้าจะเป็นแบบนั้นได้ไงล่ะ ทนไปแค่คนได้ชื่อเหมือนผมมั้งตกใจหมดเลย ไม่มีใครชื่อเหมือนกันมั้งมึงมั้งวะ ก็คงจะหายากนะเฮ้ยผมยังมีขาและตัวผมยังไม่ได้โปร่งแสงด้วยล่ะ ไม่ได้ออกข้างนอกมานานแล้วนะ นี่ก็ยังจับได้อยู่นะ ถ้าผมทำแล้วจริงผมยืนอยู่ตรงนี้ที่ไหนกันล่ะ แปลกไหม ไม่มีใครคุยกับมึงไม่มีใครมองหามึงเลย แปลกครับดิมันเป็นวิญญาณที่ตามหาฉัน What เออ อันนี้เป็นของใครเหรอครับ ทำตกไว้หรือเปล่าครับมองไม่เห็นวะอันนี้เริ่มอึ้งแล้วครับ เขียนนะอาซาโกะครับผม เฮ้ย อันนี้ โอ้โหน่ารักด้วย <laughs> แล้วนี่โอ้คณะที่ช่วยได้มากเลยครับองค์ที่ดีเลยครับ นี่มาเตอร์ฟังนี่สิกลับมาตามใจจริงเลย มาจนได้นะ ไงทั้งคู่ก็อยู่ด้วย อ้าวผู้หญิงมาเว้ยไอ้สาวเอ้ยนั่นมันนักทำยิตเอกสารใช่ไหมดีเพราะตอนที่จู่เรื่องรบกวนนะคะนี่คืองานของฉันน่ะ ครับ กองบรรณาการมุ่งอะไรเดือนซึบุกาโซโทกะอ๋อ โอเคครับ ก็คงเป็นอันแรกที่เธอคิดเลยนะ หาว่าโดนสัมภาษณ์แล้วมั้ง อยู่เราแล้วก็ ช่วยแสดงเอกสารด้วยก่อนจะได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะไปต้องตรวจสอบมันก่อนนะ งี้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 งงะ ปวดกระบาลกับนางเอกมากเลยอะไรกันโท นางเอกที่โคตรซื่อเลยฮะนำโตด้วย หนุ่มคนตอนนั้นมีคนชื่ออาสเซมของผมเป๊ะเลยนะครับเนี่ยโอ้ตกใจหมดเลยนะ ต้องบอกใช่ไหม โอเคอ่านหนังสือเหมือนกันเหรอใช่ก็อ่านหนังสือเหมือนกันน่ะนั่นน่ะยูตามไม่ชื่อโหลนี่นะงั้นก็น่าตกใจอยู่ดีนั่นน่ะ ทำตัวหยุดโลกนะผม ไม่ใช่แค่เธอนะ ทั้งชื่อฉันแล้วก็อาซามิอาซากิคุงมันออกข่าวเหมือนกันล่ะ แล้วนางเอกเรามีออกข่าววะโทษทีนะพอดีชื่อมันฉันมันไม่โหลล่ะ ฉันรู้สึกแปลกๆตั้งเห็นปฏิกิริยาของคุณแม่แล้วล่ะ ไม่ว่าจะพูดด้วยอะไรก็ท่านก็ไม่ตอบหรอกแล้วมันก็เรื่องบังเอิญไม่ใช่เหรอคุณแม่ก็สอนอะไรอีกแค่เหนื่อยอยู่ก็ได้นะ ถึงงั้นมันก็ต้องมีขอบเขตไม่ใช่หรือไงนะ แล้วก็ยังมีเรื่องการต่อโทษส่วนเธออีกตอนที่ชื่อของตัวเองฉันคิดว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ บางทีไม่ใช่เรื่องจริงนี่แหละแล้วก็รีบไปยืนยันนะ ลองโทรไปดูแล้วล่ะเธอถามว่าชื่อประกาศนั้นผิดหรือเปล่า แล้วอ่ะไม่ผิดแน่ พวกเขายืนยันว่าไม่ผิดแน่ เพราะงั้นคันนี้คือชื่อกามงอยู่ในตุนเดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อนสิครับโซไปนี่เหรอบอกว่านายสามารถคุยกับคนอื่นได้ใช่ไหมล่ะ ผีมันคุยโทรศัพท์ได้ไงเหรอประเด็นนี้ตกไปแล้วนะครับอีกไปนั้นระหว่างทางผมก็เก็บบัตรรถไฟฟ้าสอนน้อยน่ารักด้วยล่ะว่าผมได้คุยปกติแล้วแต่แสดงว่าผมยังไม่ตายไงล่ะแล้วเป็นไปได้ไหมที่คนนั้นตายเหมือนกันอ่ะพวกเขามีขาไม่ตั้งตัวร้อนนั้นไหนโบแสงด้วยล่ะ จริงๆแล้วฉันก็ลองทดลองดูแล้วล่ะ ฉันเองก็อยู่สถานการณ์เดียวกับซาลาเกะนะ แต่ที่นี่ผมเห็นชื่อการมาตรงอยู่ในข่าวนั่นแหละ ผมเหรอ คือยื่นคำนวณโคโดริบาโกะใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วนั้นเกิดคดีโคโดริบาโกะขึ้นจะไม่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะยืนเหมือนกันเอ้ยตัวนี้มีพิรุธเหมือนกันนะ แต่ก่อนหน้านี้ฉันลองไปคุยกับคนที่เดินผ่านไปมาดู ผมกับกามคุงก็สามารถคุยกับบางคนได้แต่บางคนที่ไม่สามารถคุยได้ด้วยใช่ไหมล่ะ นั่นมันเรื่องบังเอิญไม่ใช่เหรอครับเพราะนี่เขาบอกว่าคนที่เล่นชาแต่ก่อนแล้วคนที่จะอยู่ละแต่เย็นชาหรือไม่มันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอก แล้วจะออกอากาศอย่าอธิบายไม่ได้ แล้วคุณผู้เชี่ยวชาญจากงูเหรอครับน่ะ แล้วนอนฉันคิดว่าคงไม่มีแต่ตายไปแล้วหรอกนะ เห็นไหมล่ะตอนแรกก็คุยได้ปกติเหมือนกันตอนนี้นี่นะไม่มีทางนั้นจะตายแล้วหรอกนะฉันน่ะ ฉันคิดว่า list ที่คุณพ่อทิ้งไว้ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ list มันทำไมล่ะขอโทษนะ list มันคืออะไรกันเหรอ คือว่าตอนนี้ขอข้ามรายละเอียดไปก่อนกันแต่มันเป็น list ที่รายชื่อที่พบอยู่ในลูกลาล่าของคุณพ่อที่ทิ้งเอาไว้ให้น่ะจนตอนนี้รายชื่อพวกเขาลาจากบึงโอโนชิระรวมทั้งเราเองต่างของตรงนี้ทั้งนั้นหมดเลยแหละ นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่แต่ว่าเอเซซัน บางทีอาจจะเป็นความหวังมากหรือต้องเกี่ยวข้องกับสมรู้คิดแล้วก็ได้นะ ถ้าสมรู้คิดเหรอครับก็การคนจำนวน200คนตายไปพร้อมกันเป็นไปได้ไม่ได้อะไรนี่นะ งั้นก็ต้องมีการตัวการอยู่เบื้องหลังไม่ใช่เหรอ เสร็จแล้วบอกคุณพ่อรู้เรื่องนั้นเลยทิ้ง list เอาไว้ให้แล้วเขาก็โดนจับได้เลยถูกฆ่าใช่ไหม ถึงฉันได้ฟังจากศาสตราจารย์ในเช็คมาแล้วมันมีทฤษฎีว่าปกติวิญญาณจะถูกบรรจุในสมองและถูกปลดปล่อยออกมาต่อให้ใจหยุดเต้นลงไงล่ะ ร่างกายก็เป็นแค่ภาชนะเก็บรักษาวิญญาณเอาไว้ให้แหละ จากนั้นวิญญาณก็เป็นส่วนสำคัญที่สุด และจะอ่อนแอที่สุดยามเมื่อร่างกายตายลงไป บางทีอาจจะเป็นสถานการณ์ของพวกเราในตอนนี้ก็ได้นะแล้วใครบางคนก็พยายามใช้รหัสสถานการณ์นี้เดี๋ยวสิครับก่อนด้วยใครเรื่องสองคนแล้วคิดแล้วกำลังเป็นผีกันอยู่นะครับเนี่ย คำว่าจากความเป็นผีมันไม่มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัวหรอกนะครับ อาจารย์ที่มิบอกไว้ว่า วิญญาณที่ถูกมนุษย์เก็บถูกรักษาไว้ในรูปแบบของแม่เหล็กไฟฟ้าและแสงไฟฟ้าที่สื่อที่ช่วยปกป้องความทรงจำแบบนั้นมันก็ถูกปลดปล่อยด้วยร่างกายอีกตอนหนึ่งมันก็ตุ๊กตาหรืออาสลานะอ๋อโอเคครับมันถูกความทรงจำถูกปกป้องด้วยแรงแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วจากตัวของอนุภาคในอากาศด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง อนุภาคเหล่านั้นก็เหมือนด้วยความทรงจำและบุคคลเล็กแต่ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่ไงนั่นแหละคือวิญญาณอ่ะ หรือก็คือเราพวกเราอยู่ตอนนี้ไง การมองอยู่ต่างงเลยฮะไม่เข้าใจเลยนะก็เป็นข้อมูลอะไรที่จริงทำไมถึงไม่คุยกันได้ล่ะครับเนี่ย ผีจะทำแบบนี้ได้ไงล่ะครับน่ะถึงจะไม่รู้อะไรขนาดนั้นหรอกนะ แต่ก็เถอะคือฉันคือเพิ่มตัวสมมติฐานสถานการณ์แบบนี้แล้วเขาบอกว่ายุ่งกับการสมรู้คิดเท่านั้นแหละใช่ไหมครับมันก็จริงอยู่ที่ก็จริงอยู่ว่าเราไม่มีหลักฐานที่บ่งบอกอย่างชัดแต่เราก็ไม่มีหลักฐานที่บ่งบอกว่าเรายังมีชีวิตอยู่เช่นกันอ่ะ นั่นก็เพราะเราหายใจอยู่ใช่เหรอ เดี๋ยวคนที่เสียตัวเองยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ผีแบบนี้มันที่ไหนล่ะถ้าแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่คล้ายกับความฝันงั้นเหรอฝันเหรอมันจะพูดแบบนั้นอีกนะเดี๋ยวมุย อ้าวไม่ตื่นเลยทำไมเป็นฝันอยู่ก็รู้สึกเจ็บได้ล่ะเหมือนกับเราไม่รู้ตัวเองตายไปแล้วหรือยังอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถตัดสินด้วยตัวเองนะ คือว่านายยังพูดแบบนี้อยู่อีกนะถ้าแต่เราไม่มีฤทธิ์นะก็บอกไม่ได้หรอกใครอยู่ตายไปแล้วนี่ นะผมสรุปสติสุกิสุมาซังครับ นะแค่เรื่องทำสบายแล้วไม่อยากคิดต่อเท่านั้นแหละแล้วสลีก็บอกตัวเองตายไปแล้วเหรอเป็นไปได้ไงล่ะแล้วนั่นทำไม โหเถียงกันโคตรเยอะเลย อะไรไปอะไรนางเอก ยังไงวะจริงด้วยเหรอ โอเคกูไม่อ่านนะครับ โอเค จะขายของอยู่เหมือนเดิมครับผม <laughs> เออ วันนี้จะขายอันตรายบ้างไหมเนี่ย บางทีอาจจะไม่อยากคิดมากหรอกมั้งถึงจะพูดเยอะไปก็จริงแต่ฉันก็คิดแบบนี้อยู่เหมือนกันแหละ แล้วก็เราหาบทสรุปที่ถูกต้องแล้วเดินตามหาความจริงกันได้แล้วล่ะ ดังนั้นฉันเห็นด้วยนะ อยู่ที่ต่อไปมันก็ไม่ได้อะไรแล้วอยากได้ฐานะเป็นสมาชิกของมูแล้วแล้วฉันก็ดูเรื่องสนุกแบบนี้อยู่เฉยๆไม่ได้นะ ไม่เขียนข่าวเหรอครับจะคงแบบนั้นแหละ แต่การชีวิตตัวเองอยู่เป็นเส้นได้แบบนี้ฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้อยู่ดีนะ เทอร์เกอร์ว่ะ อุ้ยเฮ้ยหมวกนี้ไอ้นั่นนี่หว่าโอ้โหตายจริงด้วยว่ะไอ้นั่น แม่ง <laughs> ตัวละครหลักเราแม่งตายหาหมดเลย <laughs> ไอ้นี่ด้วยว่ะ เนี่ยตัวละครใหม่อ่ะโอเคครับ นั่นมันเหมือนจะเป็นโซมาตีแล้วมั้ง เดี๋ยวนะพลังอะไรวะอ่านไม่ทัน ประเด็นขออนุญาต มันเหมือนตอนที่ได้ทำไปครึ่งชั่วโมงอะ นี่ครับโซโคมาตีครับคือพลังในการความทรงจำจากสิ่งของหรือวัตถุตัวตนนะครับผมน่าจะมีอยู่จริงนะ คิดเองป่ะเหมือนคนดูผีอะ <laughs> ผมคงไม่พูดอย่างนี้ดีกว่านะเปิดม่าน โอเคครับเข้าในความรู้สึกของไข่วะกูจำไม่ได้กูจำแต่ยูตะ กับนางเอกอะ เย็ดเด้เอาไปลิลลี่แบบสามมิตินี่โคตรเหมือนอะ นั่งอยู่ในกองฟางมี ที่ฉายภาพยนตร์ มันต้องดูทุกฉากจริงๆว่ะไอ้เรื่องนี้ เดี๋ยวผมจะลองสังเกตดูนะ ผมเป็นคนที่สังเกตเก่งนะจำไว้ นะผม เหมือนที่ผมเห็นโค้ดตอนแรกอะ แต่จริงที่พบด้วยกันเหมือนที่สอนอยู่เลยกลายเป็นหลักฐานสำคัญอะ เธอสักการและการและสอนอะไรชิ้นนี้และภาพวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมของอาจารย์เมเซนะลึกลงไปได้แต่ดูจินนี่เสนอการเราจะฆาตกรรมอีกด้วยแหละ ยังรีบอย่างนั้นหนังสือเล่มนี้ยังว่าขายได้แต่คอมิกินนานหนาไปดีแล้วมันไม่ทันถูกเขียนและเหตุการณ์ฆาตกรรมอย่างแน่นอนตรงกันข้ามเลยแหละ ตรงกันข้ามเหรอนี่เป็นการคาดเดาของผมนะครับและทุกอย่างมันถูกเขียนเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้หมดแล้วล่ะ ถ้าจะกัดความแล้วก็มันคงไม่กันหนังสือการทำนายมั้งครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นอะไรก็จริงเถอะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ผมจะทิ้งคำใบ้ไว้ให้แล้วก็ จริงๆก็ไม่อยากคิดเผื่อไว้หรอกนะ ไว้นี่อีกด้วยวะ แต่นี้ก็ตอนนี้ก็มีอยู่2สิ่งที่ผมกำลังตรวจสอบอยู่ อย่างแรกคือโดจินนี้ที่เขียนโดยชินะลิลิกะและอีกอย่างคือ MFMKCZ เอาเถอะแล้วภาษานี้วิทยุคาเลในคนจะเจอเดี๋ยวนั้นผมกำลังตามหาอยู่หลังอยู่เหมือนกันแหละเรื่องของชุมนุมเทพเจ้าทั้ง8แห่งโชคลาภมันก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะ เอาเถอะผมเรื่องเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเขียนเรื่องความทรงจำแล้วกันนะไปก่อนนะครับ อันนี้ความทรงจำเหรอ พูดได้ไงวะ ตื่นแล้วครับ คือ หนังสือที่พบกันไปนี้มันเป็นยังไงเหรอครับ บริษัทบอกว่าเป็นโดจริง BY น่ะ มีรายละเอียดที่บทการเหตุการณ์การศาสตราจารย์น่ะ BY เหรอ หนังสือเกย์นะฮะ <laughs> จินั่นแหละหนังสือ Y เลย ขอโทษนะคะนี่มันบางทีหมอน่าอาจจะเบียดเบียนมันเกย์ใช่ไหมผมก็จะเป็นงั้นแหละค่ะ แล้วก็เถอะพวกชิมะซังช่วยไปตรวจสอบสถานีวิทยุขณะที่คาซึโจที่ว่า KMK ซีซั่นให้หน่อยได้ไหมคะ อะไรนั่นน่ะ เป็นสิ่งที่มนุษย์ค่ะซึ่งกำลังตรวจสอบอยู่ก่อนที่จะตายไปนะคะมันต้องอะไรเกี่ยวข้องอะไรด้วยแน่เฮ้ยดังนั้น ไม่ผิดแน่แล้ว แค่ใช้โทรศัพท์เมทก็รู้จริงๆเหรอครับ อันนี้ยังไม่เชื่อใจกันนะผม เฮ้ย คนสนิทจัง มือขวาที่เจ็บอยู่กระดูกมันล้างอยู่นะคะ อย่าลืมไปหาหมอด้วยล่ะ แล้วซิมาซัง รีบคืนดีควายยาจีดี <laughs> ระวังเรื่องบุหรี่ให้มากพอคุณจะได้ขั้นแย่เลยค่ะ ไอ้เหี้ย มึงเจ็บมาก ไปคืนดีกับภรรยาช่วยตรวจสอบสายวิทยุหน่อยนะแล้วส่วนเรื่องของชินะเลยกะเองอะ ที่จริงมุกนี้มันไม่ขำแต่ผมขำเพราะผมรู้ไง <laughs> แล้วมันได้ด้วยนะ ปลั๊กไฟร่วงครับผมไปหนึ่ง เดี๋ยวขอไปแก้ทีหลัง แล้วทำไมไม่สันต้องตายด้วยล่ะ อ้าวมีใครมาสั่งคนเดียวน่าจะตายแล้วก็ได้ไปถึงพอเข้าใกล้ความจริงก็ได้แล้วกูยัง เอ้ยถ้าจำนวนคนตายมึงกลับมาถึง216คนฉันไม่เข้าใจเลยจริงนะ นี่ว่ะ KM KCZ ผู้บริหารแล้วเจ้าของเสียชีวิตจะขอยกเลิกการออกอากาศ อ๋อภาพไปจะได้เราไอเดียตายไปแล้วครับผมชื่อผมจำอยู่ในลิสต์ของสุดร้อนคนคนนั้นซะได้แหละ ถ้าผมตายไปแล้วแบบนี้จริงผมก็สามารถเลือกที่จะตายแบบเจ๋งๆได้นะสิ อยากเล่นแบบฆาตกรรมมากจังเลยนะจากนี้ทำอะไรต่อดีล่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ต้องสืบสวนต่อนะงั้นเหรอเอาเถอะไอ้คิดว่ามันไปแอบฟังโทรศัพท์ที่เราคุยก็ได้มันคงจะดีกว่าจริงนั่นแหละครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะ เออเอาส่งครูกู ขอให้โชคดีเอ้ยอย่างหนึ่งใครเป็นคนจะมาแทนผมเหรอครับ เธอไงล่ะน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนี่ เธอกำลังเคลื่อนไหวนะ รู้ใช่ไหมว่าผมจะต้องถอดอาซึจากการสืบสวนเมื่อปีก่อนนะ วางสายเฉยเลย อะไรอ่ะมันก็ไม่เป็นตามที่ผมคิดเลยนะ ผมได้ประมาทแล้วตายจนได้เนี่ยส่วนนั้นก็ประมาณต้องแสดงเป็นปีศาจสินะ ใช่เหมือนกันฮะ และสองนี้เอ้ยแล้วสองคนนี้มีอะไรเกี่ยวข้องกันบ้างวะเริ่มพิมพ์ไปดูแล้วผมจะนับตัวดีไหมครับคุณสบาคิริกุคุง อาจารย์พี่ปวดเปลี่ยนไปมามันก็สมควรแล้วล่ะ นายเอ็กก็คงโล่งใจสินะจากวันนี้ผมคงสามารถไปจีบอะไรจังไม่สิมันเรียสั่งเลยจังได้อีกแล้วล่ะ แต่ว่าคงคนนั้นกับคุณถึงขั้นไหนแล้วอ่ะแต่จริงผมไม่รู้เรื่องอะไรเหรอครับเนี่ยไม่รู้ซะว่าผมอาจารย์นั่นอยู่ไหนได้แล้วรู้หรือเปล่าล่ะ โอ้ยแล้วทางตรงข้าม ผมมารู้เรื่องเหตุการณ์ระเบิดของโรงงานเมื่อแบตเตอรี่เมื่อ3 ปีก่อนนะแล้วนายก็สามารถถอดจิตได้ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวส่งไม่ตรงคลิปเฉยเลยฮะ จริงด้วยสำหรับกบะคุ้งเนี่ยก็เล่นเลยกับสแตนคิดเดียหรือเปล่าล่ะไปเป็นสิ่งที่โรงงานนั้นใช้งานอยู่แหละโดยดูเหมือนว่าจะเป็นการสร้างอัฟฟอนโซนของสเตเดียม แล้วก็หายไปฮะดึงดึงดึง มีงานเข้าไปครับแล้วมีชื่อว่าสินสลาที่ชื่อคุย <laughs> มีรัสเซียได้พูดเปื่อยไปแล้วครับ มีชื่อของผู้หญิงคนนี้นะฉันคิดว่าคุณจะมีปีกสีดำกันใหญ่ๆซะอีกนะคะเนี่ยปีศาจของฉัน แต่จุดได้สินะตอนนั้นนะเคยบอกแล้วนะครับว่าได้ยินเสียงของคุณชัดขึ้นน่ะ ตอนนี้ฉันก็รู้เหตุผลแล้วครับ เพราะฉันน่ะตายไปแล้วสิเหนือ เอาถึงคุณเงียบนะ เพราะว่ามันคงจะแย่น่าดูถ้าไม่สามารถทำธุรกิจได้อยู่ต่อไปไงล่ะ งั้นเราคงต้องเลิกทำมาแล้วสินะครับอยากตายงั้นเหรอ เป็นไงบ้างล่ะพอตายไปแล้วจริงๆอ่ะ ก็ไม่ค่อยแล้วครับความจริงมันไม่เปลี่ยนไปเลยค่ะ แต่พอได้ตายจริงๆอาจจะเป็นฉันสามารถไปพบท่านพี่ก็ได้นะคะ เฮ้ย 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 มีอยู่กูตายเหรอไอหัวจรวด ไอแอนิมอล ไอ ตัวเงินตัวทอง โอ้ยมียูกูตายว่ะ โอ้ย fuck ไอ FUCK กูไม่พูด เฮ้ยงานวิจัยไอ้คุณน่ะ ถูกพวกโง่เยอะๆแล้วเรียกว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดน่ะ ไอ้ผู้ใช้สมาคุณเกี่ยวกับผมมันอีกอะ เป็นความคิดและสาระและโง่จริงๆนะแต่ทีแล้วทำไมคุณถึงใช้โค้ดล่ะ ถ้าผมรู้เรื่องแล้วก็ผมไม่รู้เรื่องคงไม่สามารถสอดรหัสมาได้หรอก พอคิดว่าคุณตายเพื่ออะไรแบบนั้นผมไม่ก็การสมรู้ร่วมคิดแบบเรื่องลับต่อให้ผมใช้ว่าจะยึดคนไม่สามารถทำความใจคุณได้หรอกถ้ามันเรื่องลับไม่อยู่จริงมันก็เป็นเรื่องของคุณพ่อเองแล้วล่ะ เราเองก็ไม่ต่างอะไรจากกาโมกับคนอื่นเลย เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยไอ้นั่นเจออะไรวะ เหตุการณ์256นี่รายการตั้งชื่อเจ๋งนี่แถวเขาเทียบเจ้าของเว็บแล้วล่ะ ถูเมียที่ดีฮะ ถูมะเขือเลยเหรอ เอาไปไหนอะ เลี้ยวสั้นเลี้ยวตันจะไปไหนเถอะ งอน งอน ทีวีแต่เรื่องราวครับผม อ๋อเรื่องของ210คนที่ตายไปใช่ไหม สถานที่เก็บศพว่ะเฮ้ยเราเกินไปไหนแล้วมั้ง แล้วจะสิ่งคุณธรรมคนในเน็ตมันเป็นอะไรกันหมดแล้วน่ะ ไม่เห็นเป็นอะไรเลยบางทีอาจจะเขียนบทความทำเงินได้เลยนะอะไรกันโซโกะเองเหรอแล้วโซโกะเธอหมายความว่าไงกันล่ะมันกอดเธอไปพูดถึงแล้วก็หายตัวไปเฉยเลยน่ะเรื่องนั้นมันช่างมันเถอะนะไปหรือว่าไม่ไปล่ะ นี่มาสถานที่เก็บศพชนะไปเถอะนะเดี๋ยวไปก็รู้เองน่ะรู้เลยเหรอว่าตัวเองตายหรือเปล่ายังไม่ตายไงล่ะ แต่รู้ว่าเรื่องแบบนั้นจะเป็นไปได้ไงล่ะผมลดความทนไปได้ตั้งสามแล้วนะตอนนี้กังวลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่สมากกว่าอีกนะงั้นก็ไปซะสิ ต้องยอมไปแล้วผม มันจะเห็นไหมวะอุ้ยนี่ไงชัดเจนเลยมันตายจริงครับผม สาเหตุการตายนะครับเขาบอกว่าจมน้ำตายนะ มีน้อยกว่าที่คิดอย่างนั้นเนี่ย ไม่ใช่แค่โมริสเกะหรอกแต่ว่าเขาเกือบทั้งหมดตายนะ สงสารนักสืบนะฮะ จับโผล่มาตุ้งแช่นี่ไม่ใช่นะจับสแกร์นี่กูฮาเลยอะ <laughs> เอาไง เปลี่ยนบ้าน ครับดูต่อครับผม เอาเลยไปที่นี่ว่ะ เอาว่ะ เจออะไรวะสะพายโอ้ยังโอ้โหมาอย่างนี้เลยเดี๋ยว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเดินไปพร้อมกันอ่ะ เฮ้ยปริศนาวะ เดี๋ยว หนึ่งในนั้นมียูตานะผมเห็นแล้วเอาเฮ้ยแล้วก็เดินไปลงน้ำ เฮ้ย what แล้วก็คนต่อไปคือไอ้นี่เดินไปลงน้ำ เสียงมัน ไม่ได้ยิน ทั้งหมดเดินไปลงน้ำเหรอ มันได้ไงกันวะ คนอื่นฉันต้องสอบสวนคนอื่นด้วยค่ะ เข้าใจแล้ว เปิดเสียงของมือสกัดซัง เราไม่ได้ยินเสียงที่เขาคิด ก่อนที่จะตายเลย เอาเถอะไอ้นั่นสินะเจ้าของกิจสนักเขียนอะไรกันออกไปข้างนอกด้วยตัวเองนะ คงแบบนั้นละมั้ง แต่ถ้าผมเขียนรายงานผมจะเพลอใส่เขียนลงไปแน่เลย ฮะ เอาวะไอ้นี่ไม่เห็นว่ะผีนะผมขอโทษนะผมสิ นี่ไม่เห็นนะเอ้ยแต่ว่าคนนี้เห็นเปล่าวะ เฮ้ยโหหน้าโคตรหลอนเลย ไอ้ห่าเดี๋ยวผมค่อยมาดูต่อนะทุกคน เหมือนกันหมด ไม่ได้ยินอะไรเลย เหมือนกับมอริสเกตซัง ครับทำไมกันล่ะ เป็นไงบ้าง แปลกมากค่ะความจำที่อ่านจากศพมันเหมือนกันหมดเลยค่ะ มันก็ว่าถูกจะพวกถูกวางก๊อปวางเลยล่ะหมายความว่าไง บางทีอาจจะถูกดึงสติสัมปชัญญะไปมันจะเป็นไปได้ในการล้างสมองนะคะ มันแค่สัมผัสก็รู้สึกขนาดนั้นเลยเหรอ ปกติแล้วฉันอ่านข้อมูลได้บอกกว่านี้ฉันยังฆ่าเขายังมีชีวิตอยู่อะเอาเฮ้ย ร้องเพลงครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนเถอะ ไหวไหมเนี่ย อุ้ย เฮ้ยอย่าเลยนะ ขออีกครั้งเดียวค่ะ เปิดมาเจอของพระเอกใช่ไหม เปิดของพระเอกครับผมชัวร์เลย เปิดม่าน เฮ้ย what ของพระเอกไม่มีว่ะ ไม่เห็นอะไรเลย ทำไมกันล่ะ ศพของยูตาครับผม นี่มันอะไรกันอ่ะ อ้าว เจอศพแล้วครับผมยูตานี่มัน ผมเหรอ ถ้าเปิดตาขึ้นมาในกูจะร้องให้ดูเลย เอาวะ ไอ้เหี้ย ตอนหน้าเนี่ยคงจะตกใจน่าดูเลยครับผู้หญิงคนนั้น <laughs> ผมพูดตรงๆเลย ตอนหน้าผู้หญิงคนนั้นมึงตกใจแน่ฮะ มึงเจอคนคนหนึ่งสองคนนะ แฝดกันไหมเนี่ยคนจะตกใจนะฮะ แต่ผมกรอบไปตอนนี้เลยว่ะ โอเคครับแล้วค่อยไปดูเมื่อกี้อีกทีนะ มีอยู่ใช่ไหม ร้องไห้ เฮ้ยไอ้ที่ตอนหน้ามีพิรุธอีกแล้วตอนหน้าชอบมีพิรุธอีกแล้วเดี๋ยว นะเราดูมาฉากนี้นะเดี๋ยวผมดูกลับมาดูฉากนี้ก่อน โอ้ยครับเดินไป เหมือนจะโดนล้างสมองนะเพราะทุกคนก็เดินไปจุดเดียวกันหมดเลยแม้กระทั่งคนใส่ลับแล้วก็อีกเอาแว่น มิยู ยูตะ แล้วก็มีไอคนสาวแว่นอะเดินไปตายพร้อมกันนะ มันแปลกมากนะเดินลงไปลงน้ำพร้อมกันอะ มันแปลกเกินไปว่ะ โอเคครับผม โอเคครับก็ขอสวัสดีขอตัวลาก่อนพบใหม่วันหน้ากับเขาติงนายในตอนที่8แล้วผมว่าตอนหน้า มึงอะไรมึงจะ ปวดกระบาลได้อะไรขนาดนี้แล้วโอเคไหมบ้างทุกคนครับ สวัสดีครับผม กระบาลมาก แม่งเลย